อ่า อ่า ครับสวิตช์นี่ บางครั้งก็ได้นะครับบางครั้งก็ไม่ได้เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่ซะแล้วนะครับ หาตัวใหม่ก่อนนะครับผม นี่นะครับตัวเก่าทิ้งเลยนะครับ หาตัวใหม่ดีกว่า ส่วนคอนเดนเซอร์ก็ ดูครับ กี่ไมโครครับผม สิบหกไมโครนะครับสิบหกไมโคร ห้าร้อยโวลต์นะครับผมสิบหกไมโครห้าร้อยโวลต์ สามร้อยห้าสิบไมโวลต์ก็ได้นะครับผม มาเช็คโอห์มดู เช็คโอห์มของ มอเตอร์หรือไดกันก่อนนะครับว่ามันมีโอห์มไหม ตั้งที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม มีโอห์มนะครับ แล้วก็ต่อด้วยสายสีฟ้ามีโอห์มครับ เหลืองครับมีโอห์มอันนี้จะเป็นคาร์บอนหรือ คอนเดนเซอร์สตาร์ทนะครับตัวนี้ หาสวิตช์มาใส่เลย เพราะว่าสวิตช์ แรงดันน้ำคง สวิตช์แรงดันน้ำเสียแน่นอน นะครับเช็คปลั๊กไฟแล้ว ไม่มีโอห์มเลยครับ ถอดตัวนี้ออกมันจะไม่มีโอห์มเลย สาเหตุที่โอห์มไม่มีเครื่องก็ไม่ทำงานก็เพราะว่าสวิตช์ตัวที่ผมพูดไปนะครับ สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ ต้องหาใหม่มาใส่ หายังไม่ทันได้เลย ได้สวิตช์มาแล้วครับใส่เข้าไปเลยหนึ่งตัว เกะกล่อง บัดจีสายเข้าไปเลย โอ้โหตกลงไป บัดจีเข้าไปเลยนะครับผม ให้แน่นๆนะครับ ครับผมบัดจีเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับผม ให้ถูกล็อกนะครับ ต้องดูดีนะครับมันจะมี mark อยู่ต้องเอาให้ตรง mark นะครับ ตามด้วยน็อตยึดไปเลย เสียบสายให้เรียบร้อยนะครับ สายตัวนี้จะเป็น สวิตช์แรงดันน้ำครับผมเสียบเข้าไปเลย โอเค ทีนี้จะเป็นสวิตช์เซ็นเซอร์แรงดันน้ำเหมือนกัน ส่วนมากตัวนี้ถ้าน้ำรั่วน้ำซึมมันจะไม่ตัดได้ ตามด้วยน็อตเลยครับ มาต่อไปก็เช็คอมเลยนะครับผม เช็คอมเลย ตั้งมิเตอร์ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ชีบขั้วสายไฟเลยนะครับผม ครับผมมีอมนะครับ อมไม่เยอะนะครับ ไดรุ่นนี้ ครับ เข็มกระดิกอยู่นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอมเยอะก็ปรับขึ้นมา ปรับขึ้นมา ครับ สิบ เค ครับ อมขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองกันเลยนะครับผม เสียบปลั๊กดูเลยนะครับผม ครับทำงานนะครับผม ปั๊มทำงานแล้วนะครับผม ครับทำงานปกติแล้วนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่างแหวงด้วยนะครับผม กดเลย สวัสดีครับ